สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับเก็บ by กรุงศรีสมัยก่อนผมชอบอ่านว่าเคฟ เขาอ่านว่าเก็บ by กรุงศรีนะทุกคนจริงๆแล้วแอปเนี้ยนะมีมานานแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ไม่มีเวลาในการทำคลิปด้วยแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะแคปหน้าจอได้มันต้องใช้วิธีการถ่ายจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรปีนี้ก็ทำให้เลยนะครับและปีนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.22% ถือว่าเป็นแอปที่ให้ดอกเบี้ยเงินเก็บเงินฝากเนาะที่สูงพอสมควรก็วันนี้จะมาดูวิธีการสมัครนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆแต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะทุกคนไป อ้าวไม่ยอมไปทุกคนทำไงดีกดแล้วไม่ไปมาละ สำหรับตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play ไปโหลดเอาเองเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นลิงก์ reference นะครับสำหรับข้อมูลเนื้อหาในวันนี้นะทุกคนไปโหลดเองนะกดคำว่าเคฟแล้วก็หาของกรุงศรีนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆจากกรุงศรีเพราะฉะนั้นก็ช่วยตัวเองกันนิดนึงแล้วกัน สำหรับไอตัวเก็บนะครับก็จะมีบัญชีนะครับบัญชีเก็บบัญชี Grow บัญชี Fund บัญชี Together แล้วก็มีการลงทุนนะครับ KP เก็บ Invest ก็สามารถลงทุนได้ก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกใช้แอปตัวนี้ใช้ประโยชน์จากมันอย่างไร ทีนี้บัญชีเก็บของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกงี้เลยครับว่าเป็นบัญชีสำหรับโอนเงินเข้าออกจริงๆอันนี้ดอกเบี้ยน้อยนะครับถ้าเกิดฝากเงินไว้เนี่ยจะดอกเบี้ยน้อยสะดวกโอนเข้าออกกี่ครั้งก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมก็คือหมายว่าถ้าเรามีเงินเราโอนเอาไว้ใช้จ่ายซื้อของอะไรอย่างเงี้ยโอเคหรือว่าให้มันตั้งอัตโนมัติกับเขาเรียกว่าอะไรแบบกระปุกอื่นๆที่อยู่ในแอปเก็บนะครับก็สามารถที่จะตั้งอัตโนมัติให้พอถึงเวลานั้นก็โอนเงินออกไปเก็บอีกกระปุกหนึ่งได้วิธีการของเขาเป็นอย่างนี้นะ อันที่สองที่ผมสนใจ Go Saving นะครับอันนี้แหละกระปุก Go Saving ช่วยเก็บเงินก้อนอัตโนมัติดอกเบี้ยสูง 2.22% นะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงถอนได้ไม่มีเงื่อนไขคือปกติเราเจอที่แบบดอกเบี้ยสูงใช่ป่ะมันจะมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นฝากประจำ3เดือน6เดือน12เดือน48เดือนถึงจะได้ดอกเบี้ยสูงๆแต่อันนี้ไม่มีเงื่อนไขนะครับช่วยเตือนใจเมื่อใช้เงินเก็บถ้าสมมติถ้าจะถอนเงินเนี่ยก็จะมีแบบเด้งเตือนเตือนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เงื่อนไขเขาเล็กๆนิดนึงทุกคนขั้นต่ำต่อการฝากเข้าไปในกระปุกนี้คือ 1,000 บาทต่อรายการนับเป็นรายการนะนับเป็นรายการ1รายการก็ 1,000 นะครับฝาก500ไม่ได้นะครับแต่ 1,500 ได้ 2,000 ได้คือขอให้เกิน 1,000 1,100 ก็ได้ 1,001 บาทก็ได้นะครับแต่ขอให้เกิน 1,000 นะไม่ได้ทวีคูณทีละพันอย่างนั้น ทีนี้ตัวดอกเบี้ยที่เขาบอกว่าได้เยอะนักหนานะครับ1ถึง88 เดือนแรกเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 1.75% ต่อปี 1.75 ผมก็คิดว่ามันเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับออมทรัพย์ธรรมดาอยู่ที่ 0.25 กับ 0.5 อันนี้มากกว่าถึง 3 เท่าเลยทีเดียว ส่วนถ้าเราฝากเงินไอ้ที่เป็นครั้งครั้งเนี่ยฮะเป็นรายการรายการเนี่ยจนถึงเดือนที่ 19 ขึ้นไปนะครับ ถึง 24 ก็จะได้อยู่ที่ 2.22% ต่อปี ในช่วงตั้งแต่วันที่ 22 ธันวานะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติในอนาคตเนี่ย สมมุติเขามีการเปลี่ยน เช่นวันที่ 1 6 แล้วก็ 67 ใช่ป่ะ ถ้าสมมุติมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนที่เราฝากไประหว่างเนี้ย ธันวาถึง 1 เดือนมิถุนาเนี่ย มันก็ยังได้ดอกเบี้ยอันนี้อยู่นะครับ อนาคตนะครับ หลังมิถุนาถ้าสมมุติเขามีการปรับดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปฝากหลังมิถุนาก็อาจจะเป็นอัตราดอกเบี้ยอีกดอกเบี้ยหนึ่งอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ไม่รู้แล้วแต่อนาคตนะครับ เราสามารถฝากสูงสุดได้ถึง 5 ล้านบาทนะครับ แสดงว่าถ้าเกิน 5 ล้านเนี่ยก็อาจจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะน้อยลงเนาะแต่ที่สำคัญเด็ดมากจ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่ 28 ของเดือน นั่นหมายความว่าได้ดอกเบี้ยทุกเดือนจ้าทุกคน สุดยอดไปเลยนะครับ อันนี้แจ๋วชอบชอบดอกเบี้ยทุกเดือน <laughs> อันที่ 3 บัญชีกระปุก Fund Saving อันนี้เขาก็จะเป็นดอกกระปุกช่วยเก็บเงินให้แบบไม่รู้ตัว เก็บครบ 10 ครั้งได้โบนัสนะครับ กระปุกออมสินเก็บเงินที่เอาเงินมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นกิจกรรมภายในแอปของเขาอ่ะ ซึ่งอันนี้รู้สึกจะได้ดอกเบี้ย 1%มั้งก็ถือว่าอย่างน้อยกว่าไอ้ Go Saving นะครับ แล้วก็ Together Saving อันนี้ก็แบบว่ามีกระปุกแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูว่า อะไรนะ ให้เพื่อนดูกระปุกได้อะว่าเราเก็บเงินได้กี่บาทแล้ว เปิดได้สูงสุด 5 กระปุกก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะสำหรับจริงๆ ถ้าแบบเด็กๆบางคนนะที่แบบเริ่มเก็บเงินเนี่ยแข่งกันเก็บวันละ20 20 20อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับกระปุกนี้นะครับ แต่ว่าอย่างเราอายุเยอะแล้วเราก็เป็น Go Saving แล้วกันเอาเงินทิ้งไว้ยาวๆไปเลยนะทุกคน ทีนี้มาถึงวิธีการสมัครแล้ว อันนี้สำคัญนะครับทำยังไง อย่างแรกคุณไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนชื่อเก็บเนี่ยครับ KEPT ไม่มีสีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีก็เป็นสีเหลืองแล้วกัน KPET by กรุงศรีอันนี้อยู่ใน App Store และ Play Store นะ เลือกเอาเอง พอเปิดเข้าไปในแอปนะครับ เราก็เลือกสมัครใช้งาน สมัครใช้งาน แล้วก็เจอตรงนี้ <laughs> ผมเจอเอง เพราะว่าผมใช้ Wi-Fi อยู่นะครับ ก็ต้องกดตกลงว่าจะไปปิด Wi-Fi ก่อน ก็ออกจากหน้าแอปนี้ไปปิด Wi-Fi ที่เครื่องก่อน แล้วค่อยมาสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอปิด Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีอีกรอบหนึ่งเอาเป็นสี นี้ดีกว่า เช็คความพร้อมก่อนสมัครเป็นนิติบุคคลอายุ 15-17 ปีน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 15 ยังไม่ได้นะจ๊ะ มีเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลฉันก็ต้องสมัครอีเมลก่อนนะครับ แต่จริงปัจจุบันนี้ทุกคนมีอีเมลหมดแล้วล่ะ เพราะทุกคนใช้ อะไรนะ Play Store ใช่ป่ะ ก็ต้องใช้อีเมลในการโหลดถูกไหม หรือว่าใช้ App Store ก็ต้องมีอีเมลของอะไร Apple ID นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นพลเมืองสหรัฐหรืออาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับแสดงว่าประเทศอื่นได้แล้วก็เป็นคนไทยได้ กดถัดไปได้เลยครับ กดถัดไปเขาก็ให้เราอ่านนะครับ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะ ถ้าเกิดใครอยากอ่านก็เข้าไปอ่านที่ลิงก์นี้ได้นะครับ แล้วก็กดรับทราบต่อได้เลย จากนั้นเขาก็จะใส่ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ของเราได้เลยอย่าไปใส่ของคนอื่นนะทุกคน กดถัดไป ก็จะมี OTP ให้ส่งมา ก็เอา OTP ที่อยู่ใน SMS ที่มันแจ้งเตือนในมือถือเรานะมากรอกทั้งหมด 6 หลัก 1 2 3 4 5 6 นะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอน ยืนยันตัวตนเนาะ ก็จะยืนยันตัวตนให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เปิดบัญชีนะครับ กดถัดไปได้เลย กดถัดไปก็จะเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชน อันแรกใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนคำนำหน้า ชื่อ นามสกุล วันเกิด วันหมดอายุนะครับ ล่างนี้ไม่มั่นใจอะไรนะทุกคน น่าจะเป็นหลังบัตรปะเอ้ยไม่ใช่ เขาไม่ได้ใช้หลังบัตร เขาใช้อะไรสักอย่างเดียวผมจำไม่ได้ อยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ แล้วกดถัดไปได้เลย กรอกให้ครบนะ จากนั้นเขาจะให้เรายืนยันตัวตนผ่าน NDID นะครับ NDID สามารถทำได้2แบบ แบบแรกคือผ่านแอปพลิเคชันนะ แอปพลิเคชันเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมีของ K Plus กับ TTB ที่สามารถทำได้ หรือแบบที่2 ไปที่ Counter Service 7-Eleven นะฮะ ก็เดินไปที่ 7 ก็ได้ ถ้าไม่มี2บัญชีนี้นะ ฟังชัดๆนะ ถ้าไม่มี K Plus ไม่มี TTB ไปที่ 7-Eleven ได้นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะยืนยันนะ เขาจะให้เลือกก่อนแหละ ผมเลือกเป็นแอปพลิเคชัน ผมก็เลือกของ K Plus ไปนะครับ ยินยอมยอมรับ กดถัดไปป้าบนะครับ เขาก็จะบอกให้เปิดแอปพลิเคชัน K Plus แล้วก็ถัดไปได้เลยนะฮะ พอถัดไปเสร็จเขาก็จะบอกว่ามีเวลาให้ทั้งหมด 59 นาที ก็คือ 1 ชั่วโมง เราก็ออกจากแอปของเก็บก่อน แล้วก็ไปเข้าที่ K Plus ที่ผมมี K Plus มันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่าเก็บของกรุงศรีเนี่ยต้องยืนยันตัวตนนะครับ เราก็กดยืนยันได้เลยจ้า แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ก็กดยินยอมนะ พอยินยอมเสร็จเขาก็จะบอกเราอยู่เลยว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็เริ่มสแกนใบหน้าได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาหน้าเราเข้าไปอยู่ในวงกลมเนี่ยดึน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 มีดวงตาด้วย แล้วก็ยิ้มนะครับหล่อหล่อมาก ก็เขาจะให้พยักหน้าขึ้นลงยิ้มซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะสรุปรายละเอียดก็จะเป็นข้อมูลของเรา ตึ้งตึ้งตึ้งอ่านให้เรียบร้อยนะ ถ้าถูกต้องก็กดยืนยันได้เลยครับ กดยืนยันก็บอกว่าส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงได้เลย จากนั้นก็ออกไปสู่เก็บ แอปเก็บอีกรอบหนึ่งก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีแจ้งเตือนมาว่ายืนยันตัวตนด้วยบริการ NDID สำเร็จแล้ว เราก็ดูข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้ว่ามันถูกต้องเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วก็กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สถานภาพที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะ กดถัดไปแล้วก็ดูเลยครับอาชีพอะไรประเภทธุรกิจ แหล่งที่มาของรายได้ ประเทศที่มาของรายได้ รายได้ต่อเดือน ชื่อบริษัทกรอกได้เลยนะ ถ้าไม่ทำงานบริษัทก็ไม่ต้องกรอกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นอาชีพตรงนี้มันจะบอกอยู่ว่าทำอะไรเนาะ แล้วที่ทำงานอยู่เหมือนกับที่บ้านหรือเปล่าตามบัตรประชาชนหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนนะครับ ด้านล่างจะมีให้เปลี่ยนอยู่ ก็กดถัดไปได้เรื่อยๆเลยนะ ทีนี้ก็ดูยืนยันข้อมูลนะครับ ผมก็เป็นอาชีพพนักงานบริษัท เงินที่ได้มาก็คือเงินเดือนถูกปะประเทศที่เป็นแหล่งรายได้คือประเทศไทยก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆเนาะเหตุผลในการเปิดบัญชีก็ออมเงินครับ แล้วก็กดยืนยันว่าข้อมูลเป็นความจริง กดยืนยันได้เลย เขาก็จะมีแบบสอบถามนิดนึงนะครับ ว่าเราแบบเป็นพลเมืองอเมริกาหรือเปล่า แล้วก็ตอบไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยครับพอส่งข้อมูลเสร็จ <laughs> โอ้โหคำถามเยอะมาก โปรดระบุผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่นที่คิดว่าจะใช้นะ ก็คงใช้แหละก็ใช้โอนเงินไง ต่ำกว่า 10 ครั้งไหม ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้โอนออกเลยก็ได้ แต่ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ ก็โอนในประเทศนี่แหละ โอนภายในประเทศ ผมไม่ได้โอนออกไปต่างประเทศแน่นอน กดถัดไปได้เลยจ้า แต่เรียบร้อย เขาก็จะให้เรายอมรับข้อตกลงของการใช้งานนะครับ ก็ติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก แล้วก็ยอมรับนะครับ อ่านความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูล เขาเรียกอะไร PDPA การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล อ่านเสร็จเรียบร้อยก็ติ๊ก ติ๊ก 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 แล้วก็ยอมรับนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราตั้งค่า PIN นะ PIN 6 หลักด้วยกัน ก็ใส่ได้เลยตามสะดวกของท่านนะครับ ใส่ PIN เรียบร้อย เขาก็จะบอกว่าสร้าง e-signature สำเร็จแล้ว แล้วถ้าโดยปกติโทรศัพท์ที่มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือ จะใช้ไหมสแกนใบหน้าหรือเปล่า ก็ถ้าใช้ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้เราส่งอีเมลไปที่อีเมลที่เราลงชื่อไว้ของผม NJ Story 11 ก็เข้าไปที่อีเมลที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ใส่ไว้ตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ มันก็จะมีรหัสส่งไปให้ 6 หลัก ก็เอารหัสนั้นนะมากรอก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 นะครับ แล้วก็ไปต่อได้เลยเนาะ ทีนี้พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เขาจะถามว่ายอดเงินที่ต้องการแยกเก็บไว้ใน Kept กี่บาท ความหมายก็คือถ้าแบบมีเงินเข้าสมมุตินะ 12,000 แยกเก็บถ้าใส่ตรงนี้ 2,000 ถูกป่ะ 2,000 ปั๊บปั๊บ มันก็จะอยู่เนี้ย 2,000 10,000 มันจะถูกโอนเข้ากระปุกโกรโดยอัตโนมัติ แต่ผมก็ใส่ไว้0 บาท เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีเงินอยู่นี้เลย <laughs> กดถัดไปได้เลย แล้วก็ถามว่าโอนเนี่ยโอนออกอัตโนมัติไหมหรือจะโอนเองก็โอนออกอัตโนมัติเลย ถ้ามีเงินก็เดี๋ยวมันโอนของมันเอง แล้วก็กดถัดไปต่อได้เลยครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมายืนยันการตั้งค่านะครับ ว่าแยกเก็บไว้0 บาท ใช่ เพราะถ้าสมมุติมีมากกว่าพันเนี่ยมันก็จะโอนเข้าโกทันทีถูกปะถ้าสมมติไม่ถึงพันมันก็จะไม่โอน ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละฮะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยจ้า กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเล่นกันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เลยโอนเงินเข้าไป 20,000ลองดูก่อน 20,000นะครับ เลขบัญชีที่เราเปิดกับกรุงศรีก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน เลขบัญชีเนี้ยสามารถกดปุ่มนี้เพื่อ Copy แล้วก็ไปใส่แอปอื่น แล้วก็โอนเงินเข้ามาได้นะครับ พอโอนเสร็จเรียบร้อยนะ ผมก็ต้องกดตรงนี้ทุกคน โอนเงิน กดตรงนี้นะ เราจะฝากเงินในโกถูกป่ะ 20,000 กดตรงนี้นะ โอนเงิน มันจะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลือกโอนเงินไปที่เก็บของฉัน เก็บของฉันนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนหน้าต่างนี้เก็บไปโกนะครับ ใส่จำนวนเงิน ผมก็ใส่เลย 20,000 จ้า กดยืนยัน เปี้ยง โกก็เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ที่กระเป๋าโกเป็นที่เรียบร้อย 20,000 บาทนะ แล้วเขาก็จะบอกว่าตรงนี้ดีมากเลย นั่งดูได้ทุกวันเลยครับ มันจะขึ้นทุกวันนะ ดอกเบี้ยสะสมเดือนนี้จ่ายครั้งต่อไป 28 มกราดอกเบี้ยที่ได้รับในปีนี้แล้ว ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นยอดที่มันสะสมอยู่ ถ้ามันจ่ายเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ถูกไหมเดือนต่อไปก็จะไปบวกเข้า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 ไปนะครับ อันนี้ก็มีจำนวน1สลิปหมายความว่า 20,000 เนี้ยนับเป็น1รายการ ถ้าผมจะถอนผมก็ต้องถอนที 20,000 นะครับ อะไรลักษณะแบบนั้นแบบนั้นนะครับ อ่ะก็มาสรุปอีกนิดนึง ถ้าไอ้สลิปเนี้ยสลิปที่1 20,000 เนี้ยฝากไว้ถึงเดือนที่ 19 1ถึง18 ก่อนแล้วกันได้ 1.75 นะครับ พอถึงเดือนที่ 19 ได้ 2.22 ผมก็ถือว่ามันเยอะมาก ทีนี้ 20,000 เนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเดือนละเท่าไหร่ถูกปะถ้าเดือนนั้นมี 31 วัน 1.75 ผมจะได้เดือนละ 29 บาท ถ้าเดือนนั้นมี 30 วัน ผมก็จะได้อยู่ที่ 28 บาท ถ้าอยากได้เดือนละ100ก็คูณ 3 เข้าไปก็ประมาณ 60,000 ใช่ป่ะ 60,000 บาทนะฝากไว้ 60,000 ก็จะได้เดือนละ100ปีละ 1,200 ปีละ 1,200 นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน จบคลิปนี้โอ้ยสุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อว่าทำจบจนได้ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ เราก็จะหาอะไรดีๆที่มันแบบว่าฝากเงินเราได้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปันผลปันผลหรือว่าพวกหุ้นอะไรพวกอะไรเงี้ยก็จะหามาให้เรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย